มีเงิน 3,000 บาท ฝากเงินที่ไหนคุ้มสุด แนะนำให้รู้จักกับบัญชี KKP Start Saving ที่อยู่บนแอป True Money Wallet ซึ่งปัจจุบันนี้เขาก็เปลี่ยนชื่อมาเป็น Money Plus หรือว่า M Plus กันแล้ว ใช้งานง่ายสะดวกสบาย ฝากเงินก็ได้ดอกเบี้ยแล้วก็ยังได้รับดอกเบี้ยโบนัส รวมแล้วสูงสุดถึง 4%ต่อปี ซึ่งสายออมเงินหากคุณชื่นชอบความคุ้มค่า ไม่น่าพลาด นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ บัญชีเงินฝาก KKP Start Saving หรือตอนนี้มีชื่อใหม่ Money Plus หรือว่า M Plus ก็จะเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์แบบดิจิทัล จากธนาคารเกียรตินาคินภัทรที่ให้บริการอยู่บนแอป True Money Wallet โดดเด่นมากๆ ดึงดูดมากๆ ก็ตรงที่ให้ดอกเบี้ยสูง แล้วก็มีดอกเบี้ยโบนัสให้แถมมีเงินคืนจากการใช้จ่ายผ่าน True Money Wallet อีกด้วย ในส่วนของรายละเอียดเงื่อนไขการรับดอกเบี้ย 4%แล้วก็ดอกเบี้ยโบนัส รวมถึงโปรโมชั่นเงินคืนอะไรต่างๆ คุณจะต้องทำอย่างไรล่ะ ถึงจะได้รับกันมาแบบง่ายๆ มาดูในเรื่องของเงื่อนไขในเรื่องของดอกเบี้ย แล้วก็โบนัสกันก่อนดีกว่า ซึ่งธนาคารเนี่ยจะคำนวณดอกเบี้ยให้นะ จากยอดคงเหลือณสิ้นวัน หมายความว่าธนาคารคิดดอกให้คุณทุกวันเลย แล้วก็จะจ่ายดอกเบี้ยปีละ 2 ครั้ง คือในวันที่ 30 มิถุนายน แล้วก็ 31 ธันวาคม โดยเงินฝากที่ไม่เกิน 3,000 บาทจะได้ดอกเบี้ย 2% เงินฝากเกิน 3,000 บาท แต่ว่าไม่เกิน 50,000 บาท ก็จะได้รับ 2%เพียงแต่ว่าเขาจะคูณให้อีกนะ เป็นดอกเบี้ยโบนัส 2%แต่ดอกเบี้ยโบนัสเนี่ยเขาจะคิดเฉพาะส่วนเกิน 3,000 บาท ที่ไม่เกิน 8,000 บาท รวมแล้วเป็นถึง 4%กันเลย ใครที่ฝากเกิน 50,000 บาท แต่ว่าไม่เกินล้านห้าก็จะได้ดอกอยู่ที่ 1.55%ใครที่ฝากเกินล้านห้าไปแล้ว ได้ดอกอยู่ที่ 0.50%เพียงแต่ว่าคุณเองก็ต้องตั้งค่าเงินฝากอัตโนมัตินะ อย่างน้อยก็กันลืมแล้วก็ไม่จำเป็นต้องฝากประจำก็ได้ และในแต่ละครั้งที่ฝากอัตโนมัติเนี่ย ตั้งฝากไว้สักเดือนละ 100 ก็พอ เราจะบอกว่าในแต่ละวัน ถ้าเกิดว่าคุณมียอดเงินคงเหลือ ในบัญชีที่มันมีมากกว่า 3,000 บาท แล้วก็ไม่เกิน 8,000 บาท แค่นี้ถือว่าคุณคุ้มแล้วนะ คุณจะได้รับดอกเบี้ยสูงสุดกันเลยที่ 4%ต่อปี ยกตัวอย่าง หากว่าคุณฝากเงินที่ 3,000 บาท ยอดเงิน 1 บาทถึง 3,000 คุณก็รับดอกเบี้ยปกติอยู่แล้วนะ 2%ต่อปี ส่วนยอด 3,000 บาทที่ไม่เกิน 8,000 บาท ก็รับดอกเบี้ย 4%ต่อปี เท่ากับว่าคุณได้รับดอกเบี้ยปกติเนี่ย 2%บวกดอกเบี้ยโบนัสไปอีก 2% ฉะนั้นแล้วเงินฝาก 3,000 บาทของคุณเนี่ย ก็จะได้ดอกเบี้ยเฉลี่ยเทียบเป็น 3%ต่อปี ก็ถือว่าสูงสุดกว่าที่ไหนเลยก็ว่าได้นะ ทีนี้มาดูในเรื่องของโปรโมชั่นเงินคืน 1%กันบ้าง โดยทุกการใช้จ่ายผ่านแอป True Money Wallet แล้วคุณเลือกชำระด้วยบัญชี M Plus กับร้านค้าที่เข้าร่วมรายการ อย่าง 7-Eleven หรือว่าร้านค้าชั้นนำอีกมากมาย ซึ่งเมื่อยอดชำระตั้งแต่ 50 บาทขึ้นไปเนี่ย คุณรับเงินคืนทันทีนะ 1% ของยอดที่คุณใช้จ่ายไปสูงสุดเนี่ย 100 บาท แล้วก็เฉพาะช่วงนี้จนถึงสิ้นปีนั่นแหละ ทีนี้เขาก็จะแถมคอยให้อีกนะ คูณให้เลย 3 คอยด้วยกัน ซึ่งก็สามารถเอาไว้ใช้แลกเป็นเงินสด เอาไว้แลกลุ้นของรางวัล หรือว่าจะเอาไว้ออมทองก็ได้ โดยรวมแล้วเนี่ยมันค่อนข้างคุ้มค่า ทั้งในเรื่องของดอกเบี้ย ทั้งดอกเบี้ยโบนัส ทั้งการใช้จ่ายอะไรต่างๆ แถมการเปิดบัญชีเนี่ยก็ทำได้ง่ายบนแอป True Money Wallet อีกด้วย มันก็เหมาะดีนะ เป็นบัญชีเอาไว้ใช้จ่ายหรือว่าเก็บออมแบบระยะสั้น เพราะดอกเบี้ยค่อนข้างดี โปรก็ดี แล้วก็เหมาะมากสำหรับบุคคลธรรมดาที่มีสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป มีบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด โดยหนึ่งคนก็มีได้เพียงหนึ่งบัญชีเท่านั้น ในส่วนรายละเอียดอื่นๆ รวมถึงวิธีการเปิดบัญชีทำอย่างไร ขั้นตอนไหนทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวจะแนบลิงก์ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วกัน ให้คุณได้ไปศึกษาเพิ่มเติมกันดู ซึ่งก็หวังว่าจะตอบโจทย์กับใครหลายๆ คน อย่ารอช้าเลย ไปเปิดบัญชีแล้วก็ฝากเงินกันดีกว่า
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ